เอามาเก็บสตรอเบอรี่
Where's the strawberry?
เอาเห็นบ่
Strawberry.
จ้า อันไหนสุกแล้ว อันไหนเป็นพอกิน แล้วอันนั้นเหลือดีไปแล้ว ไหนดูดิ น้อยๆเป็นน้อยๆเอายุหยิบได้ไหม
บ่หยิบได้
อันหนักเด้อันนี้อ่ะอันนี้ก็ได้เอา
อันนั้น
อันนี้เก็บเอา
ดูเก็บ ดูเก็บ
ยุคือบ่เก็บเอา
<laughs>
มันมาได้เป็นเรือเดียวเก็บเรือดี เก็บไหม เนาะ
บ่เก็บ
อันนี้เด้เดี๋ยวแม่ให้ถ่ายเว้ยนี่เป็น
อันนั้นเอ เอ
อันนี้เป็นละ
อันนี้เอเอ แม่นี่
อันนี้เป็น ready แล้วอันนั้น
อันนี้ อันนี้
ยังไม่สุกเลย นี่หน่วยใหญ่นะ
บ่อันนั้นอันนั้น
เอาอันนี้เสร็จแล้ว
โอ้สุกแล้ว
ฮะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนี่สุกแล้ว
Can I try?
จ้า
Wash it off first.
จ้าล้างก่อน อันนั้นเด้ อันนั้นใหญ่ๆเลยนะเด็ดเอานะ เห็น ไหม
You give.
อยู่คือว่าเก็บ
You give.
เก็บสตรอเบอรี่ก่อนไปโรงเรียนลักกินสตรอเบอรี่ของแดดได้สามหน่วย อันหน่วยนี่ เก็บแล้วมั้งเออหน่วยนี่เก็บ
I was looking at an ant.
อันนี้ยังไม่สุกนะอันนี้เดี๋ยวมื้อแลงมาเบิ่งอีกมื้อเลิกเรียนมา
And that been really big.
เออ โอเคไปได้แล้วได้สามหน่วย สี่หน่วย สุกไปแต่งตัวไปโรงเรียน
I already didn't do.
ใส่รองเท้าตัว
I don't do.
มื้อนี้พามาเบิ่งสวนอีกจ้า พาลงสวนหลังจาก ส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วเฮ็ดงานบ้านเรียบร้อย ก็เข้าสวนกันมื้อนี้ แดดดีมาได้3อาทิตย์4อาทิตย์ติดต่อกันแล้วจ้า ผักเลยขึ้นงามอย่างงามเลย 2มื้อที่แล้ว เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ วันนี้ผักก็แฮ่งงามขึ้นไปอีกตอนแรก ต้น บ่งามปานใดบัดนี้พอปุ๋ยใส่ได้ปุ๋ยได้แดดขึ้นอย่างงามเลยจ้า นี่ก็เลยสิมาลองแยก ต้นกล้าต้นน้อยๆที่มัน แทงขึ้นมามันใหญ่ ตัวใหญ่จักหน่อยต้นใหญ่จักหน่อยกว่าหมู่ แอปมื้อนี้แอปก็เลยสิลองเอามาใส่แยกใส่กระถาง ได้ใส่ปุ๋ยให้มันสิได้โตต้นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย อยู่ในกระถางติดกันหลาย ก็คือจั่งสิบ่ใหญ่ ตอนหว่านก็ ใส่ดิน อันเก่าจากปีที่แล้วบ่ได้ผสมปุ๋ยผสมหยังเข้าไป คือขึ้นช้าพร้อมปลูกช้านำล่ะจ้า เนาะช่างมันเถาะ ค่อยๆเฮ็ดไป ปลูกเทื่อแรกพร้อม เฮ็ดเวียกเสร็จแล้วมื้อนี้แดดร้อนคักเลยจ้า 27 28 ว่าซั่น ร้อนอย่างคัก แดดอยู่นี่ร้อนร้อนเด้ บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็อยู่นี่สิ 20 27 25 26 นี่ร้อนส่ำ 40 อยู่บ้านเฮาเลย ไหม้อย่างไหม้เลย ขนาดทาครีมกันแดด 50 คือกัน รู้สึกได้ว่าไหม้ มื้อนี้ก็ลองมาแยกเบิ่ง ต้นมันบ่ทันได้ใหญ่หลายเด้จ้ะ แต่ว่าแอบสิลองแยกออกเบิ่ง พอให้มันได้ใส่กระถางแยกมาต่างหาก ห่ามันได้ต้นใหญ่ไวๆ ได้ใส่ปุ๋ยให้มัน ก็สิมีพริกนี่หลายคัก เอาในอันเก่ามาหว่านไว้ ในพริกที่ซื้อมา พริกแห้ง ก็เลยหว่านไว้ บ่ติดพะนะ เหมือนกับบ้านเมษาวันหนึ่งหั้น แอบก็เลยซื้อในผักมานำ ก็เลยเอาผักอีตู่ ผักโหระพา ผักอีตู่ไทย ผักมาหว่านเบิ่ง บัดเกิด แต่ว่าผักอีตู่นี่เกิดอยู่ โหระพานี่เกิด แต่ว่าผักอีตู่ไทยนี่บ่ทันได้เกิด เกิดช้าเนี่ย ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้ไก่ก็ซื้อมากล่องหนึ่งก็เกือบ 5 พาว 5 พาวก็ พาวหนึ่งก็แลกได้ 43 ก็คูณเข้าไปลองเบิ่งจ้ะ ขี้ไก่ก้อนนิดเดียว กล่องนิดเดียวเอง แต่แนวแพงๆ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาปลูกกินเฮาเอง เฮาฮู้ เฮาบ่ได้ใส่สาร ค่อยๆ เฮ็ดไป บ่เป็นหยัง หาแนวเฮ็ด พอได้ฆ่าเวลา มีแดด ได้อยู่กิจกรรมนอกบ้าน เฮ็ดไป แยก นี่ก็ใส่ เอากระถางน้อยมาแยก น่าสิได้โหระพาอยู่จักสองสามต้น พริกก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด พริกนี่หลาย เดี๋ยวแยกใส่กระถางน้อยๆ พอได้เอาไปแจกหมู่คนไทย เพิ่นไปปลูกนำคือกัน คันผู้ใดเพิ่นมักปลูก แยกใส่กระถางไว้ ก็สิเอาปุ๋ยขี้ไก่ผสมโรยลงไปนำจักหน่อย อ่ะ จับแยกมาทีนี้ เบิ่งจ้ะ ต้นมันบ่ ต้นใหญ่แหม มีต้นใหญ่ก็ต้นใหญ่ ต้นน้อยก็บ่ขึ้น ดินแอบใส่ดินอันเก่านำหลาย บ่ได้ผสมปุ๋ยนำ ก็เลยคือจั่งเป็นแคะๆ จั่งใดบ่รู้ เดี๋ยวลองแยกออกมาเบิ่ง อันใดต้นใหญ่ๆ พอแยกก็สิแยก มันก็บ่ใหญ่ปานใดดอก แต่ว่าก็สิแยกออกมา พอได้บำรุงต่างหาก ใส่ปุ๋ยเต็มที่ โหระพาต้นใหญ่กว่าหมู่ ผักอีตู่กับไอ้ใบกะเพรานั่น ต้นนิดเดียว ฮากก็หลายอยู่เด้จ้ะ ฮากหลายอยู่ แยกได้อยู่ดอกเนาะ ทะนุถนอมเอา นี่ก็เฮ็ดยามมื้อเว็นเด้นี่ เฮ็ดเวียกแล้วแล้วเฮ็ดต่อไป ก็สิเฮ็ดมื้อแลงก็คือจั่งสิยากโพด เฮ็ดแล้วแล้วแล้วโลด เฮ็ดแล้วก็แล้ว ยามเช้ายามแลงก็คือสิบ่แตกต่างดอกเนาะ เฮ็ดแล้วก็รดน้ำคือกัน สะออนแดด คันสิบ่ปลูกก็คือจั่งใด ปลูกช้าอยู่จักหน่อย นี่ก็เดือนมิถุนาแล้วจ้ะ ผู้เพิ่นเคยปลูก เพิ่นเพาะเม็ดกล้าตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่เดือนมกรากุมภา เพิ่นก็เริ่มเพาะเม็ดกันแล้ว นี่แอปกลับไทยตอนสงกรานต์ แอปได้เม็ดซุมผักในผักมา แอปก็เลยมา หัวแต่ได้มาปลูกตอนเมษา นี่ก็เพิ่งขึ้นเดือนหนึ่งผ่านไป คันสิบ่ปลูกก็เสียดายแดด แดด สะออนแดดเนาะจ้ะ อยู่นี่แดดหายาก แยกลงไป ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปละ ก็สิแข็งแรงอยู่ดอก ใส่บ่หลาย บ่ ปุ๋ยก็เค็ม เดี๋ยวเบี้ยน้อยๆตายอีก ยังปลูกบ่ทันได้เป็น มือใหม่คัก หาเวียกหาแนวเฮ็ด ไคกว่าอยู่ซื่อๆนะจ้า ปลูกพอได้กิน หากินสิบนำ บ่ได้ซื้อเพิ่นซุอย่าง เห็นพวกเพิ่นปลูก เพิ่นลงยูทูบกันก็เบิ่งตามเพิ่น เฮ็ดนำเพิ่น ของเราหัวแต่ปลูกเทื่อแรก ลองเบิ่ง อันนี้ก็เป็นผักอีตู่ เกิดนิดเดียว ถ้ามันหลายๆก็สิเอาไปให้หมู่คนไทยผู้เพิ่นมักปลูกนำแหละเนาะ ปันๆกันไป โรยขี้ไก่ลงไปนำ หาได้ต้นใหญ่ไวๆ ใส่กระถาง ถ้าหลายก็เค็มตายอีกละ ปลูกบ่เป็น <laughs> เอ้ย ลองเบิ่งนะจ๊ะ ไคกว่าอยู่ซื่อๆ ปลูกไปโลด เอาขี้ดิน ต้องเอาขี้ดินโรยกลบอีกเทื่อหนึ่ง พินิจพิเคราะห์พิจารณา ต้นไหนพอสิดึงออกได้ เอ้ย มันต้นน้อย มันติดกันนำเด้จ้ะ มันแคะแหม ดินมันบ่ ตอนแอฟเฮ็ดแอฟก็บ่ได้ผสมปุ๋ยไปนำแหละ ดินมันก็ แดดมันบ่พอบ่ ตอนนั้นก็ได้ แดดก็หัวแต่สิมาเริ่มมี 3-4 อาทิตย์นี่เด้อจ้ะ นี่ก็หว่านตั้งแต่เดือนเมษา เมษากลับมาประมาณวันที่ 20 สิ้นเดือนเลยจ้ะ สิ้นเดือนเมษา นี่ก็เดือนหนึ่งพอดี พฤษภา นี่ก็ต้นมิถุนา เฮ็ดกันไป เสร็จเรียบร้อยแค่นี้แหละ แยกหลาย เดี๋ยวรออีกจัก ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปแล้ว อีกจักสองสามมื้อ น่าสิใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยก็แยกอีก ก็หดน้ำบัดทีนี้ เอาขี้ดินโรยหน้าจักหน่อย ยามมันหดน้ำปุ๋ย ขี้ไก่มันเปื่อยมันแตก มันก็สิมีกลิ่นจักหน่อย แมงก็สิมาเจาะ ก็ต้องเอาดินกลบหน้ามันจักหน่อยเนาะจ้ะ แมงหวี่แมงวันก็หลาย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาดินโรยหน้าไว้กลบ บ่ให้ขี้ไก่มันผุขึ้นมา แมงสิบ่ได้มาเจาะมาลงแปลงผักนำ พาเข้ามาเบิ่งในกรีนเฮาส์นี่จ้า ของอันคุณสาเพิ่นเก็บอันมะเขือเทศนะจ้า สะออน แอบลักเด็ดใบอันออกให้มันแตกออกมาก้านกิ่งเป็นพุ่มออกดอกเต็มเลยจ้า เบิ่งแหน่ กิ่งน้อยๆ ออกดอกออกมา คือสิ นี่ เห็นเพิ่นเฮ็ดในยูทูบ บ่ให้มันขึ้นสูง ให้เป็นพุ่มเตี้ยๆ ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าคุณสาเพิ่นบ่ปลื้ม เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดบ่ถูกว่าซั้น อันนี้ข้าวโพดแอบใส่ปุ๋ยอันขี้ไก่เข้าไป พุ่งจวดๆ ขึ้นมาอย่างงามเลยจ้า ผักชีฝรั่งก็งามคัก หอมป้อมกำลังขึ้น ต้นแข็งแรง ตอนแรกล้มอ้อเยาะอ้อแยะคือจั่งต้นนี้ ตะไคร้กำลังงาม อันนี้หมากแตงของคุณสา หมู่เขาให้มา สตรอเบอรี่ มื้อนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะจ้า พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไว้พ้อโอกาสหน้า เดี๋ยวสิมาลงคลิปทยอยอัปเดตความคืบหน้าของต้นไม้ต้นผัก ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่ง ให้เป็นกำลังใจ ไว้พ้อกันโอกาสหน้าเด้อจ้า